สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์เรื่องจุดเช็คอินหาย ขอชี้แจงกับลูกค้าที่เข้ามาทำจุดเช็คอินกับผมในช่วง ต้นเดือนมิถุนายนจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมจุดเช็คอิน ได้รับอนุมัติแล้ว แต่ว่าพิมพ์เช็คอินตรงนี้ หาไม่เจอ หรือเรียกว่าจุดเช็คอินหายนั่นเองครับ สาเหตุมาจากทางระบบเขาไม่ค่อยเสถียรในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ แม้ว่าจะมีการตั้งค่าจุดเช็คอินต่างๆ ค่อนข้างจะ perfect ไม่ค่อยมีการละเมิด แต่อยู่ดีๆ จุดเช็คอินหายมันเป็นที่ระบบเขา error ครับ เดี๋ยวอีกสักพักรอเขาแก้ไขระบบ ก็จะกลับมาปกติ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ จุดเช็คอินหายเนื่องจาก การกระทำดังต่อไปนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะต้องตั้งค่าใหม่แก้ขอจุดเช็คอินใหม่นั่น ประเด็นที่ 1 คือ บางคนแชร์โพสต์ของลูกค้าลักษณะนี้นะครับ เมื่อลูกค้าเช็คอินเขาจะส่งแจ้งเตือนมาแล้วบางคนกดเข้าไปดู จากนั้นกดปุ่มแชร์มาแบบนี้ นี่ครับลูกค้าเช็คอินแล้วแชร์มาที่หน้าเพจตนเอง เจอปุ๊บกดปุ่มแชร์ แบบนี้ครับคงไม่ต้องสาธิตนะครับ แล้วมันจะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมสวยๆแบบนี้ แต่เป็นโพสต์ของคนอื่นแชร์มาหน้าเพจตัวเอง ถ้าแชร์ต่อเนื่องไม่สร้างโพสต์คำว่าสร้างโพสต์คือแบบนี้ครับ ใส่รูปภาพ พิมพ์แคปชั่นโพสต์ธรรมดาแบบนี้ ยิ่งโพสต์เยอะยิ่งดีนะครับ แชร์ทีๆมีโอกาสจุดเช็คอินหาย ถามว่าทำไมเพจใหญ่ๆเขาทำได้นะครับ ก็เขาไม่ได้แชร์อย่างเดียวครับ เขาแชร์บ้างนิดหน่อย แล้วสร้างคอนเทนต์โพสต์วิดีโอโพสต์อย่างอื่น เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างลูกค้าของผมที่เขา แชร์แล้วมันไม่หาย แต่จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้แชร์โพสต์ลูกค้ารีวิวหรือเช็คอินลงมาหน้าเพจนะครับ แต่ โอกาสหายมันน้อยครับ ความเสี่ยงที่ 2ที่จะทำให้จุดเช็คอินหายคือการแชร์ลิงก์ TikTok แบบนี้คือแชร์ลิงก์นะ มันจะขึ้นว่ามาจากเว็บไซต์ TikTok ถามว่าโพสต์คลิปที่ดาวน์โหลดจาก TikTok ได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าได้ ไม่มีปัญหานะครับ ดาวน์โหลดมาอาจจะมีลายน้ำ TikTok เอามาโพสต์ใส่แคปชั่น โพสต์เองไม่เป็นไร แต่ถ้าแชร์ลิงก์เป็นลิงก์มาแบบนี้อาจจะมีปัญหานะครับ สิ่งที่จะทำให้จุดเช็คอินหาย ต่อไปคือบางคนเข้าไปแก้ที่อยู่ครับ คือหมายถึงแก้ไขรายละเอียดเพจ แล้วไปที่อยู่เข้าไปแก้ตรงนี้ จริงๆแล้วมันไม่ค่อยตรงนะ มันไม่ค่อยตรง เมื่อลูกค้าจิ้มตรงแผนที่ Facebook มันไม่ค่อยตรง ไม่ต้องแก้ครับ แก้เดี๋ยวจุดเช็คอินหายนะครับ แนวทางการที่จะปลดล็อกกลับมาเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเรื่องหมวดหมู่ เวลาทำการ ระวังนะครับ อย่าไปแก้ไข ก่อนจากกันไปทิ้งท้ายเรื่องทำจุดเช็คอินนะ ที่หน้าเพจ และเป็นการเข้าไปปรับปรุงทั้งหน้าบ้านเพจเกี่ยวกับการสร้างโพสต์คอนเทนต์ภาพรวม คล้ายๆการทำ SEO ของเว็บไซต์ให้มันมีคะแนนผลการค้นหาที่ดี คะแนนหน้าบ้านเป็นส่วนหนึ่งในการอนุมัติจุดเช็คอินเพจ นี่อธิบายละเอียดแล้วนะ บางคนบอกว่าไม่เห็นสอนอะไร คือมันก็มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ ผมรับงานมากกว่า 5,000 กว่าเพจเนี่ย ผมก็ทำแบบนี้ให้ลูกค้าแล้วก็ได้จุดเช็คอินกันไป พูดเหมือนง่ายแต่ สิ่งสำคัญคือการลงรายละเอียดครับ เพราะแต่ละเพจมันไม่เหมือนกัน เพจนี้คือคาเฟ่รายละเอียดให้ถูกต้องก็คือพิมพ์คาเฟ่ไง ถ้าคุณไปใส่ร้านขายรถจักรยานยนต์ มันก็ไม่อนุมัติครับ ถูกไหม ดังนั้น ผมคงไม่ต้องอธิบายแบบ ร้านคาเฟ่ต้องพิมพ์คาเฟ่นะ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของไงครับ ใส่ให้ครบให้จบให้ถูกต้อง ก็จะได้เป็นสถานที่หรือจุดเช็คอินเพจ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ดังนั้นคนที่ทำเองแล้วมันไม่อนุมัติ มันอยู่ที่ความละเอียดข้อผิดพลาด ใส่พิมพ์ไอ้นี่ฮะ พิมพ์เวลาผิดบางคน เปิด มันมี AM PM ใส่ผิดมันก็ไม่อนุมัติอีกครับ ถูกไหม คนที่เขาทำแล้วมันได้ก็มีเยอะแยะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ ไม่มีเวลาไม่มีคอมและไม่มั่นใจ สนใจต้อง จำเป็นต้องใช้จุดเช็คอินจุดเช็คอินเพจก็ติดต่อเข้ามา ผมรับงานทำจุดเช็คอินเพจมาเป็นแอดมินคอยกำกับดูแลในกรณีเป็น VIP ก็เป็น member ดูแลกันยาวๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรที่พบเจอในหน้าจอ หรือแอดไลน์ ID 107 เช็คอิน
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ